สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วิวาห์ฟ้าแลบนะคะ ใครชมครบทุกตอนแล้วบ้าง บอกเลยนะทุกคน สนุกมากๆค่ะ คืนนี้อีกแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันเนาะ โอ้โห พลาดไม่ได้เลยค่ะ กำลังสนุกเข้มข้นมากๆเลยทุกคน
ใครพูดมาเดี๋ยวนี้ว่า
โคตรอ่อน โคตรอ่อน ใช้คำนี้ดีกว่า เอางี้นะ เวลาต่อหน้ากล้องเห็นไหมครับ หยอกเล่นผม
ดีนะ หนูบีบนมนะ
พอเข้าซีนพอพอเข้าพระเข้านางจริงๆ ตัวแข็ง เก่งกับซะทุกเรื่องนะกล้าไปซะทุกเรื่อง แต่จริงๆแล้ว พอมันต้องเจอกันจริง ๆ แบบหน้ากับหน้าอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอนะคะ